เตรียมพร้อมตกแต่งห้องคอลเลกชันที่ถูกขโมย โอเคครับ กลับมาอยู่กับวิโอล่าและ เอ็ม เจ เช่นเคยนะครับ ใน part นี้เราจะมาตกแต่งห้องตรงนี้กันครับ แต่ก่อนที่ผมจะทำตรงเนี้ย ผมอยากทำตัวเนี้ย เนี่ยใกล้แล้วครับ ใกล้จะเป็น master ของมิเชฟแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทำตัวนี้กันก่อนครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาตกแต่งบ้านกัน เพราะว่ามันไม่ยากนะครับ เราจะต้องไปแกล้งเหมือนกับว่าไปปั๊มน้ำแกล้งคนอื่นที่บ้านของเขาสามที่ แล้วก็ต้องมีวูดูครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราออกเดินทางกันก่อนนะ ผมจะไปซื้อวูดูก่อนไง โอเค เขาอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ไม่มีอะไรต้องทำครับ ค่าต่างๆโคตรดี แล้วก็ของครับ ผมขโมยมาประมาณเนี้ยเนี่ย ได้นี่มาอันหนึ่ง ตอนหลังอ่ะ ขโมยของกระจายเลยครับ ออกไปข้างนอกนี่ขโมยของอย่างเดียวเลยนะวิโอล่า อย่างแจ่มเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเดินทางก่อนครับ ต้องไปเข้าไสยศาสตร์มนต์ดำอีกเนี่ย ร้านจูเลียมีขายแน่นอนครับวูดูนะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะ ว่ามีขายหรือเปล่า เดินทางก่อน มาถึงแล้ว คิดถึงร้านจูเลียไม่ได้เล่นนานเลย แต่ ดี แอล ซี ใหม่มาคงกลับมาได้เล่นครับ นี่ไงร้านจูเลีย สภาพเหมือนเดิมนะชีสเอ้า เฮ้ย มีวูดู ผมซื้อก่อน ดูไปพังขยะเขาเชบ ผมต้องใช้วูดูในการไอ้นี่ไงครับ ผ่านภารกิจตัวเนี้ย เนี่ย ของไม่ได้ restock เลยเนาะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเขาไอ้นั่นครับขายแล้วผมก็ไม่ได้ restock เลยไง ไม่ได้เล่นจูเลียเลยอะคิดถึงภาคใหม่มาคงได้กลับไปเล่นครับ ไอตัวนี้สำหรับขายอดเลย ว่าจะขโมยนี่ไงนี้ได้วะ ขโมยไปดิ แต่ถ้าคนเยอะอย่างเงี้ย แล้วเขาเห็นนะครับ โอกาสในการขโมยอ่ะจะยากขึ้นนะ เพราะว่าเราจะถูกจับได้อย่างเงี้ย แล้วเราจะไม่สามารถขโมยได้อีกแปดชั่วโมงเลยครับ เพราะฉะนั้นต้องดูดีๆก่อน อย่าให้คนอยู่แถบๆเนี้ย โอ้โห นี่มีนี่ขายด้วยนะ ขายของโหดมากเลยอะ แก๊งแม่มดไม่มากันเลยเหรอ เนี่ย ไม่มีแก๊งแม่มดมาเลยครับ มีแต่แก๊งคนปกติอะ ผมต้องโยกย้ายพวกนี้ไปไว้ที่อื่นก่อนไง แล้วค่อยมาขโมยตัวนี้ โอเค เดี๋ยวลองดูก่อน ถ้าเราไม่ได้ใช้มอดอะครับ เราจะไม่มีคำสั่งเหมือนกับว่าให้มันไปที่อื่น ทำนองเนี้ย แต่เราจะสามารถกดให้มันไป just go away ได้เห็นปะ เขาก็จะเดินทางไปที่อื่นได้ โดยใช้คำสั่งตัวเนี้ย อันนี้ไม่ใช่มอดนะครับ แล้วเราก็ขโมยเลย ชึบ ได้ไหมได้ไหมได้ไหมเฮ้ย คนเข้ามา คนเข้ามา ชึบ สวย ไม่ได้ นี่ไง เห็นปะ ถ้าเขาเห็นปุ๊บ เราก็จะไม่สามารถขโมยได้ครับ จะติดค่าตัวเนี้ย นี่ ถูกจับได้นั่นเอง มันจะอยู่ค่าคงค่าตัวเนี้ยแปดชั่วโมงครับ เราก็ไม่สามารถขโมยได้เลย โอเค งั้นก็เล่นวูดูดีกว่า มาขโมยร้านจูเลียด้วยนะ กล้าเก่งมากหนูอะ เดี๋ยวก็โดนจูเลียสาบเป็นในนั่นเป็นหินนี่สวยเลยเนี่ย ไม่ได้เหรอ nearby non shy sim เอ้า แล้วคนปกติอย่างนี้ไม่ได้หรือไง เดี๋ยวนะ เราต้องไปเข้าเมืองหรือเปล่า อันนี้มันไม่สามารถครับ The voodoo can only be bound to nearby none ตอนนี้ก็ none หมดนี่ ทำไมไม่ได้อะ เราต้องไปที่อื่นอย่างนี้เหรอ เสียดายว่ะ อยากได้อันนี้กลับบ้านอะ <laughs> ไม่ได้เลยอะ สุดเศร้า ตรงนี้มันเป็นร้านค้าหรือเปล่าเนาะ อันเนี้ยทำคำสั่งคนละอย่างกันไง skip อะ ก็เลยไม่สามารถเสกเขาได้ เนี่ยเห็นปะ ไม่สามารถ bind ได้ครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเข้าเมืองไปทำภารกิจตัวนี้กันก่อน เนี่ย ไปปั๊มน้ำทั้งหมดสามที่นะในบ้าน เจมแจม การแกล้งเนี่ยโคตรชอบเลย
Kumiao Shark Sposhim.
เดินทางเข้าเมืองก่อนครับ โอเค เข้ามาถึงในบ้านเรียบร้อย โอ้โห บ้านหลังนี้สวยอะ บ้านของใครวะเนี่ย น่าจะเป็นซูซานหรือเปล่า ที่ผมเคยสร้างอะเนาะ ตรงนี้ไง แล้วคนอื่นก็ย้ายเข้ามาอยู่แล้วครับ เพราะว่าซูซานมาอยู่ที่อื่นแล้ว โอ้โห ของมอสอย่างเยอะเนาะ ดูดิ เราต้องปั๊มน้ำมันใช่ไหม แกล้งมันอย่างนี้เหรอ มันมีชักโครกบ้างไหมเนี่ย นี่ไง มีอยู่ มีอยู่ครับ โอเค ลองดูดิ ว่าใช่หรือเปล่า นี่ไง แทง toilet หรือเปล่า เราต้องปั๊มน้ำมันอย่างนี้ครับ นี่ ไอตัวนี้ได้หมดอะพูดเลยนี่ไง สองรอบ ไม่คุยเธอ ขโมยยังไม่ได้ครับ เพราะว่าผมติดไอ้นั่นอยู่นะ เนี่ย ติดไอ้ตัวนี้อยู่ อีกเจ็ดชั่วโมงนู่นน่ะ นี่จะขโมยของได้ เสียดายเนาะ ถ้าขโมยอ่างน้ำนี่ได้สบายแล้ว เจ็มๆอะ แกล้งแกล้งแกล้งแค่
Our grip.
สายแกล้งว่ะ สายแกล้ง
Fun and grubby.
นี่ไง
<laughs>
แต่รอคนไปนั่งครับ มันจะระเบิดใส่ไง แล้วก็อันนี้แก้ปั๊มใหม่ทำนองนี้ Please stop please stop แกล้งมันแกล้งมัน เราไม่หยุดหรอกเธอ เปิดให้เราเข้ามาในบ้านเองช่วยไม่ได้ เราก็จะต้องแกล้งเธอจะดู ฮะ ไม่ให้เราแกล้งเหรอ ไม่ผ่านหรือเปล่า นี่ไงไม่ผ่านครับ ผมว่าต้องห้ามคนอยู่ในบ้านเนาะถึงจะสามารถแกล้งได้ หรือกด just go away ไม่ได้ครับนี่ไง เขาไม่ให้เราทำ
Bamboo?
ต้องรอให้เขาเหมือนกับว่าไอเนี่ย อยู่ข้างนอกบ้านนะถึงจะได้ โอเค ผมรู้วิธีแกล้งแล้ว เดี๋ยวนะ เราต้องให้เขาออกมาก่อน แล้วเราก็ล็อกประตูไง แล้วก็ใช้ step เดิมครับ ลองเรียกมาดูดิ ชึบ ถ้าเขาออกมาจากข้างนอกอ่ะ ออกมาจากห้องน้ำอย่างเงี้ย แล้วเราก็ล็อกประตูนี่ไง เข้าไป เข้าไป ลองดู ลองดู ใช้ step โกงเอาครับ ล็อกไม่ได้นี่ไง เสียดายเนาะ อดเลย โอเค แต่ผมก็ได้หนึ่งแล้วครับเนี่ย ก็คือใช้ไอเนี่ย แกล้งหนึ่งครั้ง ลองดูว่าได้ไหม แต่เขาบอกว่าต้องไอ้นั่นครับ บ้านที่ต่างกันเห็นปะ ทั้งหมดสามรอบ ก็คือบ้านหลังหนึ่งได้รอบหนึ่งทำนองนี้ไง เขาถึงจะผ่าน โอ้โห ติดสีแดงเลยว่ะ แล้วก็วูดูผมใช้ไม่ได้อะ เนี่ย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย โคตรเซ็ง เอาเอาดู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 โดนแกล้ง <laughs> ไปข้างล่างก็ได้วะ ไม่คุยแล้ว เราก็ต้องไปแกล้งอีกสองหลังครับ ถึงจะผ่านไอ้ตัวนั้นไง ส่วนบูดูที่ผมซื้อมาไม่ได้ เหมือนกับว่าเราต้องเอาจากกิจกรรมครับ น่าจะได้เนาะ อันนี้มันเหมือนกับบั๊กหรือเปล่า ผมกดไปได้เลยเนี่ย เห็นว่า
Nay.
เนี่ย
Ain't trip.
ใช้งานไม่ได้เลยไง นี่เราไม่มี skill วะเนาะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ไม่ผ่านระดับนี้ครับ ระดับสี่นะ ระดับสุดท้ายเลยไม่ผ่านเลย อยากได้ point ไม่ใช่อะไร ตอนแรกผมว่าจะเก็บ point ไง เพื่อจะเอาค่ายพวกนี้กันความหนาว แล้วก็ไอ้ตรงนั้นอะกันความร้อนนี่ไง สี่พัน ซึ่งผมขาดอยู่พันหนึ่งครับ ก็เลยพลาดเลยอดไปเลยครับ ไม่เป็นไร หาขโมยของก็ได้วะ ถ้ามันไม่ได้นะก็ขโมยของกลับบ้านดีกว่า โคตรเซ็ง
Vina.
ที่นี่สวยเนาะ
Mobim Booty.
น่าจะเป็นบ้านซูซานเก่าป่ะ
Bruizy Badeso.
หลังเนี้ยเนาะ
Jalurba Kitsune.
ผมก็จำไม่ได้แล้วอะ <laughs> ว่ามันคือบ้านใครเก่า
Zimze Quohaven.
แต่เมื่อก่อนผมเล่นดาราไง ผมก็จะอยู่ในเมืองเนี่ยแหละ น่าจะเป็นบ้านซูซานหรือเปล่า ขโมยของไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าขโมยอะไรได้มั่ง ไม่ได้เลยเหรอ ไม่ได้ ให้วิวอย่างเดียวอะแต่ไม่สามารถขโมยได้ เอ้าไฟไหม้
Watanabe!
ไฟที่ไหนไหม้อะ
Epidel Dimfish.
คือไฟบ้านใครไหม้วะนี่ไง เอ้า เห็นการตายกันเกิดขึ้น ดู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 ไม่ช่วยครับ ผมจะดูมัน ล็อกห้องได้ไหม ไม่ให้นั่นเข้า ไม่ได้ครับ เฮ้ เรียบร้อย ไฟไหม้ไปดีนาย สังเวยเอ้ามาแล้ว พนักงานดับเพลิงมาแล้ว เขามีนี่แล้วครับ พนักงานดับเพลิงแล้วไง ต้องล็อกประตูอ่ะ ถ้าจะแกล้งมันนะ ห้ามให้มันเข้าอ่ะ พนักงานดับเพลิงก็จะเข้าไม่ได้ครับ อันนี้เหมือนแก้ได้ นี่ไง ได้เห็นคอนเทนต์เฉยเลย ดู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  ไม่ช่วยกันดับไฟให้เพื่อนด้วย ไม่ได้นี่ครับ โอเค เซ็งเลย ไม่เห็นคนตาย อยากเห็นคนตายอ่ะ อ่ะฮะ ไป งั้นเราไปหาข้าวกินกันก่อนกลับบ้านดีกว่า สุดเซ็ง ไอ้ตรงนี้แล้วก็เลยไม่ผ่านเลยครับ เพราะว่าบูดูผมใช้งานไม่ได้ไง ประสิทธิภาพมันไม่ส่งผล อ๋อ ได้แล้วนี่ไง มา แกล้งเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ขอหน่อย ขอหน่อย
Ebosa, Kashibi Swa,
Denka.
Swa Kunkuya,
ฮะ
Venusa.
Usbuk, Tope.
กลายเป็นแม่มดหมอผีไปแล้วเนี่ยผมอะ
Bimba.
ไม่ผ่าน
Donga four? Uh, Bimba.
ยากครับ เราต้อง perform วูดูห้ารอบ
Uh, Bimba.
Vivek.
ให้ผ่านด้วยนะ
Wafa Harthik.
ถ้าไม่ผ่านจะไม่ได้ เอ้า กลายเป็นอะไรเลยวะเนี่ย
Fazu.
อันบอลวะจึ๊บ เอาใหม่ มาแล้ว มาแล้ว
Pegumna.
มาแล้ว
Yabo. Anib.
เขาอารมณ์ไม่ดีอะเนาะ ก็เลยไม่ติดครับ
Oh,
เนี่ย
Warba.
โอเค งั้นก็กลับบ้านก่อนแล้วกัน เดี๋ยวนี้ผมทำที่หลังเองก็ได้ครับ
Oh, oh, Lumic.
มันไม่ง่ายเลยอะ เพราะว่าเราต้องมีตรงนี้อีกอะ ทั้งหมดสามรอบ ไอ้ตรงนี้ไม่ยากหรอกครับ แต่ตัวเนี้ยยากวูดูเนี่ย เราต้องหาคนที่เป็นนั่นไงเนาะ นอนทีนหรือเปล่า เขาน่าจะเขียนผิดครับ ไม่ได้แล้ว อันนี้เหมือนนอนชายก็คือต้องเป็นวัยรุ่นผู้ใหญ่อะถึงจะได้ โอเค ยังไม่เป็นไร กลับบ้านดีกว่าครับ เราไปตกแต่งห้องกันก่อน เพราะว่าผมอยากอัพสายงานให้เลเวลสิบแล้วไง ขอตกแต่งห้องที่บ้านก่อนตอนนี้ ง่วงนอนแล้วด้วยเนี่ย <laughs> ไม่ไหวแล้ว น่าสงสาร ไม่กินแล้วหนูอะกินตลอดเวลาด้วยนะ ใช่เรื่องไหมเนี่ย ค่อยกลับไปกินที่บ้าน เพราะฉะนั้นเจอกันที่บ้านครับผม ผมอยากแต่งห้องไงไม่ใช่อะไร ขอกลับบ้านก่อน โอเคถึงบ้านแล้วครับ ง่วงนอนอย่างแรง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมแต่งห้องทางนี้ก่อนละกันครับ แล้วเดี๋ยวมาส่งเขาเข้านอนกันนะวันนี้ ไอ้วูดูก็คือ ใช้งานไม่ได้ โคตรเซ็ง ซื้อมาต้องพันกว่าเนาะอดเลยอะสุดเศร้าเลยแล้วก็ไปข้างบนก่อนครับ เพราะว่าผมจะแต่งโซนตรงนี้ไงเนี่ยโซนห้องทางนี้ มันจะอยู่ชั้นล่างไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เราก็เอาของที่เราขโมยมาไอ้พวกนี้เนี่ย เอาลงไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปตกแต่งกันครับ นี่ไอ้ตัวนี้ก็ขโมยมา ผมจะไม่ใช้หรอกครับ เพราะว่าไอ้พวกนี้เราขโมยมาเห็นปะมันจะขึ้นว่า store from อะไรอย่างเงี้ย ผมจะเก็บไอ้ตัวนี้ไว้ก่อน โอเคงั้นเดี๋ยวเราแต่งบ้านกันก่อนครับ จะได้ส่งเขาเข้านอนกันง่วงนอนแล้ว จัดไป อ่ะฮะ เสร็จเรียบร้อยได้ประมาณนี้ครับ นี่ไง ห้องเก็บสะสมของที่ถูกขโมยมา ก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ เจมเจมมันจะเซนเนาะ แต่เป็นเซนสาย evil ซะงั้นเลยเนี่ย ดูดิ มีแบบไอ้นี่ด้วยก้อนหงก้อนหินอะไรอย่างนี้ แล้วก็ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่เก็บของที่ถูกขโมยมาล้วนๆครับ อันนี้เอาไว้นั่งชิลชมผลงานไง ผมก็เลยเอาไว้ประมาณนี้กำลังสวยเลย อ้าวเขาตื่นแล้วเหรอ ง่วงนอนจัดเลยใช่ไหมนะหนูอะออก privacy อยู่ด้วยครับ โอเค อันนี้ก็เลยไม่ผ่านเลยครับ เพราะว่าวูดูผมใช้ไม่ได้อะโคตรเซ็ง เดี๋ยวค่อยไปเก็บวูดูที่งานครับ มันจะมีวูดูที่งานไง อันนี้ผมซื้อไว้เอาไว้ใส่เล่นๆแล้วกันเนาะ เอาไว้ตกแต่งเพิ่มเติมอะแล้วเดี๋ยวไปหาของเพิ่มเติมอีกสักอันไหม เขาทำงานอีกกี่วันวะเนี่ย อ๋ออีกสองวัน เราไปหาใกล้ๆบ้านอีกสักอันดีกว่าครับ ขโมยมาเก็บที่บ้านน่าจะดีอะเดี๋ยวค่อยไปกินข้าวข้างนอกก็ได้หนูอะตอนนี้มันตีห้าเช้าๆอย่างเงี้ยแหละกำลังดี โอเค เดินทางก่อนครับ เพื่อของชิ้นหนึ่งเอามาวางประดับตรงนี้ไง มันโล่งไม่ใช่อะไร ขอเดินทางก่อน โอเค มาลาดตระเวนใกล้ๆบ้านนี่แหละครับ ง่ายสุดนี่ไง โอ้โห ของเต็มเลย พร้อมขโมย เอาเขาหิวข้าวเหรอ เราไปหาข้าวกินก่อนดีกว่าไหมโอเคเดี๋ยวนะ ผมขอขโมยก่อน ไอ้พวกนี้ไม่น่าจะได้ครับ แต่เราก็ปั๊มน้ำได้เหมือนเดิมนี่ไง สเต็ปเดิม เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยเราต้องปั๊มน้ำแกล้งคนอื่นครับทำนองนี้ แล้วก็ของที่ถูกขโมย เดี๋ยวดูก่อนนะ โอ้โห บ้านใหญ่โคตรเลยดูดิ ขโมยอะไรดิมีบูธดีเจด้วยเหรอ นี่ไงขโมยได้ด้วยว่ะ เอาว่ะ แต่มันไม่เหมาะกับห้องผมอ่ะ ผมจะเก็บคอลเลกชันที่มันเป็นของที่สามารถเก็บได้ครับ อันนี้มันใหญ่เกินไป โอเคผ่านแล้วนะไง เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยก็ไม่เหมาะครับกับการขโมยอ่ะ ต้องหาอะไรที่มันสามารถวางได้เฉยๆอะไรอย่างนี้ ไอ้ตรงนี้ขโมยเอาไปขายได้ไง แต่ผมไม่เอา บ้านโคตรใหญ่โคตรสวย อะไรดีวะเนี่ย อันนี้ไหม ไม่ได้ เอาขโมยไปแล้วเหรอ ขโมยอะไรไปอ่ะ เขาก็ขึ้นว่าขโมยไปแล้วอ่ะ นี่ไง ขโมยของเฉยเลย ว่าจะเลือกของที่ถูกขโมยไม่ได้วะ เขาน่าจะแฟบไปแล้วอ่ะ อันหนึ่งอ่ะ น่าจะอะไรแถวๆนี้แหละครับ เนี่ย น่าจะขโมยอะไรไปแถวๆนี้แหละ โอ้โห ตรงนี้สวยเนาะ อย่างแจ่มมา เดี๋ยวไปสร้างบ้านแบบนี้ดีกว่า เป็นแบบไอ้นั่นนะ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ บาร์ เก้าศูนย์ไง สวยดี โอเคก็เรียบร้อย ถ้างั้น ผมขโมยอะไรไปไม่รู้ครับ เดี๋ยวค่อยไปดูที่บ้านนะ ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับการตกแต่งห้องที่เก็บของที่เราขโมยมาเสร็จเรียบร้อย part หน้าก็จะเป็นซีซั่นสุดท้ายของวิโอล่าแล้วครับ เราจะไปลุยงานระดับสุดท้ายกันให้ผ่านใกล้แล้วเนี่ยอีกหน่อยเดียวเอง เพราะฉะนั้น part หน้าจะเป็น part สุดท้ายแล้ว สุดยอดกลับบ้านมากินข้าวฟรีแล้วก็ได้ของฟรีอันหนึ่ง อย่างแจ่มเลยทีเดียว แต่ห้องครัวสวยอะดูดิเนาะ เป็นแบบ เก้าสิบ อะไรอย่างเงี้ยโคตรชอบเลยเนี่ยบาร์เก้าสิบสวยดี แต่ไปตกแต่งเพิ่มเติมที่บ้านทำนองนี้ไง โอเควันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ แล้วค่อยมาเจอกันต่อ part หน้า part สุดท้ายของวิโอล่าแล้ว วันนี้ ล้มขยะก่อนไป ไปแล้วครับผม ฮะ มีหัวล้อยอเขาด้วยนะ แล้วก็เอาขึ้นทำไมล่ะ ใช่ไหมเนี่ยหนูอะ สุดเซ็งเลย